ติดต่อมีสองตึกเลย
ไปอยู่
โอ้โหสภาพ
มายิงใหญ่เลยเฮีย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ
ตัดฟ้าสองตัวเลย
เดินข้างอีกตีหนึ่ง
เออ stream PUBG ฝันไปปะวะขอบคุณดาว20
คานเข้ามาได้ใช่ไหม
ดวงนะครับที่เป็นเลย ไปกัน
น็อกไปหนึ่งน็อกฝั่งข้าม
ขึ้นยัดกันไปแล้วเราอะ
วันนี้น้องพลใหญ่แล้วมาดิ
เอาตึง
ไปโดดลงมา หลังกลางมา ไป
ลงไปคนแล้วเงี้ยล็อก
น็อกปะ
ตึกตรงข้ามปะเนาะ
ไปดิ
ไอตัวที่โดดมีอีกตัวหนึ่งอ้าวหมดเหรอ
เฮ้ยเอิญข้างหน้าพี่เอิญ เอิญ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว
ลืมไปกูมีใยนี่ หว่า
แกมา
ดึงขึ้นไปเลยเจ็บแล้ว มันอยู่ชั้นตรงบันไดชั้นก่อนดาดฟ้า
บันไดอยู่ตรงบันไดเลย
ไม่มีใยอะ
ลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
ไม่มีใยเยยอะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ข้างบนดาดฟ้า
ดาดฟ้าดูไปอยู่
ใช่ ลงไปไหน
ล่างเนี่ย
มันน่าจะชุบเพื่อนน่าจะชุบเพื่อน เดี๋ยวผมรวบจากข้างล่างให้ ชั้นก่อนดาดฟ้าอะไรไม่ได้ลงไปไหน
ผมยาอยู่
เพื่อนแล้วปะ ความยาวห้องขวา นี่ ยอเช็ค
โคตรหลอนเลยไอ้สัตว์
อุ้ยกูอีกแล้วโอ้
ไปเข้า
เอ้ยถอยไปไม่ได้
ไปเข้าไปเข้า
คุณลุก
เข้าหาย
เอ้าไปไหนแล้ววะ
โดดไปแล้วล่างมา
อ้าวกูแตะไหมล่ะแตะไหมล่ะแตะอะ
ถอยเข้าหน่อยพี่ไม่มีกระสุน แบบนึงไม่มีกระสุนแต่มันขึ้นมาไม่มีกระสุนช่วยพี่นัท ร้องจัดเลยแม่งดีให้เขายิงตาย
พวกนั่งเก็บของมันดึงยายไปตึกข้างๆ
ผมพีคยิงมันไม่ได้เมื่อกี้มันน็อกก็ตอนนี้มันยิงคุณอ่ะมันติดคุณ
ล็อกนะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ใต้ตึกมันอยู่ใต้ตึกเราหลอนอเล็กอยู่ตึกนี้
ชั้นหนึ่งนะ
ขึ้นชั้นสองกันเนี่ย
กิโลเนี่ยลงอเล็กมาเฉย ไม่ดาดฟ้าปะเนี่ย
ธรรมดา
ติด ดาดฟ้าดาดฟ้าพี่
มันเรียกกันจนหลอนไปหมดแล้วทุกวันนี้
มา
โอ้ นิ่มชิบหาย
เจอ drop shot เด็ดเค
เจอเขา drop shot แล้ว
ทำซ่าชิบหาย drop shot ทำซ่า ตั้ง
Marked a location.
ทำหน้าที่ปลูกไอ้พาราเมนขาย
ปลูกอยู่บ้านเราเหรอ
ปลูกหลังบ้านเนี่ย
คนในแกงเยอะอ่ะ
เต็มสล็อตอะพี่ 25
มันขึ้นตลอดได้เต็มตลอด25
ตอนนี้กี่คน
ก็เต็มสล็อต25แต่ถ้ารวมแฟมรวมแล้วก็ประมาณ30 กว่า 32 34
25 แต่ถ้าเกิดพี่จะมา เล่นจริงๆก็มันมีพวกแบบมาหายหายอยู่ ก็แบบเคลียร์สล็อตได้อยู่
I'm recalling a teammate.
มาเดี๋ยวไปเลย
ส่วนมากมันจะมากันตอนมาตอนมี story อะตอนมี
Thanks.
story อย่าลืม
เออถ้าจะมี story คือเรียกปุ๊บนี่คือแบบมาแบบไม่เยอะไหนอะคือแบบ
ถ้าไม่มี story ไป airdrop กันอยู่5คนนี้ไปโดนกระทืบเหี้ย
เฮ้ยมีคนรถอยู่นอกวงนอก วงนอกวงตรงนี้ตรงผมเกิดเลย
Watch out!
ตาเตียแดง
เดี๋ยวมา
มันจอดรับเพื่อนอยู่ โอ้โหมึงให้อูซี่กูมากระบอกเดียว
ไป
ไหว
ปืน
รอ
ไหว
เข้าหัว
เรียกใหม่เดี๋ยวก็เกิดใหม่ก็ดูทรง
เกิดไม่ได้แล้วมันเกิดได้รอบเดียว
รับหน่อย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  รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมันเอาผมแน่ว่ะผมเอาอูซี่ยิงหัวมัน มึงไม่ให้เอ้ยกลับไปข้างกลับไปข้างโรงเรียนก่อนไปเอาของพี่
ตอนแต่แก๊งพี่ไม่มีแฟมเนี่ยมันมีแบบแค่สล็อต20คน
ครับ
มี whitelist เหรอพี่มี whitelist เหรอ พอดีจะบอกให้
ส่งลิงก์
มีคนสอบอยู่
ไอ้น้อง
นั่นน่ะ
เออนี่ไงวิ่งอยู่ไง ชิบหายแล้ว
มีเติม แต่ของผม
แม่งรักเพื่อนจังเลยมึงไม่ต้องฟังเสียงปืนอะไรเลยอ่ะมึงแค่วิ่งหาเพื่อน
เพียงไม่ได้โหลดทรัพยากรอะไรนะไม่ได้โหลดนะ
อะไรวะ
ไม่รู้
ใครไม่เอาทรัพยากร
ใช่กับผมอะ
ผมเหรอ
ไม่ผมดิ
อ๋อ อูหลังคาเห็นอะไรพี่ มันนั่งเอ๋ออยู่เนี่ยมันมองหน้าเราอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมยิงมันแบบมันแง่งไม่ขึ้นเลยวะ
อีกแล้ว อ้าว
ชิบหายแล้ว
เออมันยืนนิ่งเลยทำอะไรไม่ได้
ระเบียง
บ้านหน้าน่าจะมี
กูเต็มเลยพี่สี่ตัวเลย
เต็มหูเต็มเลยเฮีย
เออได้นะเปิดน้องแล้วโค้ชจากตรงนี้ไปได้นะพี่ เดี๋ยวผมโค้ชให้ก็ได้ถ้าจะไปอ่ะ
เจ็บเจ็บ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวล็อกให้ล็อกให้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ระเบียงผมล็อกให้ได้
แหม ตอบให้ได้เออว่าไง
อืมแฮ่
ล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้ลุยลุยลุย
แต่ล็อกไม่ได้หรอกเขาก็เล่นกันในบ้านนี่เขาไม่โผล่หรอกระเบียง
น้องหนึ่ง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 
ล็อกขี้อะไรกันไม่รู้ โดดไปนัดซ้าย ลากด้วย
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งเป็นไงล็อกได้บอกแล้วบอกไว้อันเล็กบอกไว้ เนี่ยเล่นหลังบ้านช่วยได้พี่
ระเบียง
เจ็บพี่ระเบียงเจ็บโดนอีก2
เจ็บป่ะ
เม็ด2 เม็ด
ยิงเสร็จต้องโดดลงมาเลย
ดีครับเฮีย
เจ็บอีกเจ็บอีกโดนอีกเม็ดนึง
กูตาย ได้
ได้จุบได้
ได้คุณตายครั้งแรกไง
เออจุบได้ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
เอองงอะไรครับคุณงงอะไรครับ
เต้นนะ
ผมมีกล่องชุบครับผมมีกล่องชุบครับ
ห่วยเอ๊ะ บอกล็อกไม่ได้หรอก พี่
คุณงงอะไรเดี๋ยวผมมีกล่องชุบคุณไม่ได้โดนลากเข้าหน่อยอย่าเออดิ
โอ้โหเฮียลากกูมาเหลือขีดนึง
I'm recalling a teammate.
หมายถึงว่าคุณไม่ได้โดนอุ้มลากอ่ะคุณเอ๋อไหม ชุดแรกผมยิงมันไปตัวที่ยิงคุณน็อกอ่ะผมยิงมันไปชุดแรกผมนึกว่ามันน็อกแล้วผมหยุดยิงแม่งยิงคุณน็อกเลย
สวัสดีครับกิตนะขอบคุณดาว100ดวงครับผม แม่นได้แม่นไก่เอิญนะด้วย เอ้ยฝั่งโน้น
Watch out!
อ๋อพี่
ครับ ห้องน้ำสามตัวเลย
มินี้ทำไมมันเบาจังวะยิงหลายนัดจังวะจะเนาะ
ทำไปนัดหนึ่ง
มันมีสองตัวปะ
นัดแตก
ชุบไม่ทันวงท้ายเออ
เอ้าเออตายได้
เจริญ
เจ็บ
ไงอ่ะ เออไม่เกิดอ่ะ
ทำไมรายชื่อคุณมันหายไปวะ
เออ
วงท้าย
ไม่แต่เมื่อกี้ชุบมาแล้วไม่ใช่หรอ
คุณบินไปลงแบบอื่นหรือเปล่าตอนชุบมาไม่ให้ขึ้นเครื่องบินมา
ไปเกิดอยู่มิรามาแล้วมั้ง
เอางี้
ไอชุบเสร็จแล้ว
<laughs> ไอ้ผมมีมาผมยิงมันนอกประหลาดเฮียพี่มันจึงอยู่ในห้องน้ำน่ะ
เดี๋ยวมา
สามติดอะไรวะ ชิดได้พี่มันออกมาหน้าห้องน้ำได้มันออกมาผมโดนผมยิงฟรี วางเน็ตพี่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียว บ้านผมพี่เจอละเสียงหลุดอยู่นี่บ้านอยู่บ้าน
ยังแข่งอยู่หรือเปล่าไม่ได้แข่ง
เสียงใครวะ
จบแล้ววะ กินไก่อีกแล้ว
ไก่อยู่แล้วนี่ครับก็ผมตึงอะครับ
จะปวดจะปวด
<laughs>